รัตนตรัย อาราธนาศีลรับศีล หลังจากนั้นก็ อาราธนาพระปริตร เจริญพระพุทธมนต์สักเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ ญาติโยมก็กล่าวคำถวายอิฐหินปูนทราย แล้วก็ รับพรจากพระคุณเจ้า หลังจากนั้นเราก็ทานอาหารเสร็จแล้วก็ค่อยเคลื่อนรถนะ เข้าไปสู่วัด นะเพื่อ นำ สิ่งของที่เราท่านทั้งหลายได้ถวายแล้วนี่ นะเพื่อไปแปรสภาพเป็นอุโบสถ วัดบ้านยางน้ำอ้อมของเรา นะ ซึ่งก็วางศิลาฤกษ์มาเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ สร้างมาแล้วประมาณสามปี จริงๆแล้วนี่หลังคาน่าจะเสร็จเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา แต่ว่า ขัดข้องด้านช่าง ก็เลยยังมุงไม่เสร็จมุงไม่เสร็จ ตามที่ญาติโยมนำมาถวายในวันนี้ก็คาดว่าจะ เทคอนกรีตรอบอุโบสถเลย เทคอนกรีตรอบอุโบสถ แล้วก็ ถ้าเป็นทรายเป็นปูนก็คงจะเป็นการฉาบ ฉาบอุโบสถ ตอนนี้รถก็ยังมามาไม่หมดมาไม่หมด ถ้าน้ำไม่เย็นก็ใส่แก้วเลยใส่แก้วใส่น้ำแข็งเลย น้ำ เพราะว่า น้ำแข็งมา สาย มาสายมาก
รถแม่สด